สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับ ช่องพลายแบงค์ วันนี้เราก็อยู่กับ น้องน้ำพุนะครับ นอน นอนพักผ่อนนะครับ วันนี้ กินอิ่มเสร็จก็นอน เดี๋ยวแม่ก็ยืนห่างๆนะครับ นอนสบายใจเลยครับ ดูครับ หลับสบายใจปุ้ยเลยครับ ไม่สนใจใครเลยนะครับ ดูแม่ก็ยืนกินหญ้านะครับ สองพระเอกก็อยู่ข้างหลัง ครับ ครับ
ไอ้ไอ้คือจังมันขึ้นเร็วกว่างัวอีก
คืนยัง
แม่มันว่า
มันก็เป็นเรื่องปกติ ช่วงนี้นะผู้ก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อนอากาศ เย็นๆนะครับ ช่วง ช่วงต้นฤดูหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นแล้วเริ่มลม พัดความเย็นมาเยือกเย็นมานิดๆนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าก็ มืดครึ้มหน่อยนะครับ แต่ยังดีนะครับ ฝนไม่ตก แดดเริ่มเปิดมาสักสองชั่วโมงได้ ก็ยังดีนะครับ ให้พื้นที่ได้แห้งนิดหน่อย ยังก่อไฟทำความสะอาดพื้นที่ทุกอย่างเลยนะครับ นู่นก็บัวเงินนู่นก็แบงค์ แบงค์เราก็ยืนโยกอย่างเดียวนะครับ บัวเงินก็ยืนหันตูดให้ครับ แม่น้ำอ้อยก็ยืนกินนะครับ น้ำพุก็นอนพักผ่อนนะครับ ดูครับความนอนแล้วนะไปดูใกล้ๆกัน ไม่สนใจนะครับ เราพูดคุยกันเขาไม่สนใจนะครับเขาง่วงนอนแรง ว้ายเหมือนเด็กครับว้าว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  หลับสบายใจเฉยเลยนะครับ ดูครับนอน นอนแบบน่ารักนะครับผม เราเด็กน้อยไม่สนนะครับน้ำพุ สบายใจเลยครับ หลับสบาย ไม่สนใจนะครับถ้าน้ำพุง่วงนอนแล้วครับไม่สนใจว่าใครจะพูดคุยกันอะไรไม่สนใจครับนอนอย่างเดียวนะครับ นอนเยอะๆจะได้แข็งแรง ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เที่ยงสิบนาทีนะครับ จะเอา หนุ่มแบงค์ไปกินน้ำ ที่แม่น้ำอ้อยเอานะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้กินหญ้าอย่างเดียวนะครับ กินเยอะๆจะได้มีน้ำนมให้ลูกน้ำอ้อย น้ำอ้อยนี่ตัวสูงแล้วนะครับผมหูใหญ่ ช่วงนี้ก็นอน ลูกชายก็นอน แม่ก็ยืนอยู่ห่างๆนะครับ ยิ้มหวานเนี่ยน้ำอ้อยยิ้มหวานแล้วน้ำอ้อยยิ้มหวาน วับมา แม่น้ำอ้อย แม่น้ำอ้อยก็โยนหญ้าอย่างเดียวนะครับ <laughs> อัดเต็มที่ ได้ไปซื้อหญ้ามาแปลงหนึ่งนะครับ เพราะว่ากลับมาจากพัทยานะครับไม่ได้ปลูกหญ้านะครับจำเป็นต้องหา จัดหาซื้อหญ้าให้เขากินนะครับไม่ให้อดนะครับ ไม่มีก็ต้องยืมแหละครับพี่น้อง <laughs> ดูลมพัดนะครับลม เริ่มจะแรงหน่อยนะครับ ช่วงเช้าเช้า โอ้ช่วงช่วงช่วงเที่ยงครับช่วงเที่ยงอากาศ เมฆไหลลุมลันลุมลันแล้วพี่น้องเลย เราไปดูแบงค์กันนะครับจะเอาแบงค์ไปกินน้ำซะหน่อย เมื่อเงิน เงินเอ้ย หันตูดอีกแล้ว เอ้ย เติมสับปะรดให้เขากินหน่อยนะครับ โอ้ย โอ้ยโทษทีนะครับพี่น้องเอ้ย มือสั่น <laughs> ขี้แตกขี้แตกเลยบัวเงินเรา โอ้ยเนาะ อันนี้มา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  มา เบียดไปเร็ว หันแต่ตูดให้ทั้งวันเลยบัวเงินเนี่ย เฮ้หันหน้ามาหน่อยวะเนาะโอ้ยเนาะ ดู <laughs> เอายาวเราไปกินทางนู้นดูโอ้ยังไงเนี่ยบัวเงินเนี่ยเรานี่ เพิ่งนอนตื่นนะครับบัวเงิน โตขนาดนี้ยังนอนเนี่ยนะครับ ผมมาถึงก็ตื่นเลยบัวเงิน อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหม เงิน แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่หืม แซ่บบ่ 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 ฮะ เออแซ่บสันวะ บัวเงินนี่ฉลาดนะครับบัวเงิน ดูครับ ความสูงครับบัวเงิน รูปหล่อนะครับ ไม่แพ้หนุ่มแบงค์เรานะครับ ดูแบงค์ดีกว่า แบงค์ เดี๋ยวเอาต้นสับปะรดให้แบงค์กินก่อนนะ แบงค์หญ้าอ่อนไม่กินเลยนะครับแบงค์เนี่ย <laughs> กินแต่ใบ โอ้โหย ครับยัง ครับก่อนลูก ครับสวยๆครับสวยๆไหมครับสวยๆครับสวัสดีครับ แบงค์ไปกินน้ำหน่อย เที่ยงแล้ว แบงค์ทำตาปิบๆนะครับไม่เคยไม่ได้นอนมั้งเนี่ย อืม รอเราเนี่ย แบงค์ ตา ลืมตาเลยนะครับ ยุงเยอะครับไม่ได้นอนครับ โอเคนะครับสำหรับทีนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องไทยแบงค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ